ก็วันนี้มีแต่ซีนแบบว่าร้องเพลงร้องเพลงเพราะว่ามีการถ่ายมีถ่ายข้างล่างเวทีบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ร่วมร้องเพลงกับน้องเขาเรียกว่าเป็นอวตารของเติ้งลี่จวินซึ่งเสียงเหมือนมากจริงๆเมื่อกี้นั่งฟังยังเพลินเลยค่ะใช่เหมือนเป็น duet มากกว่าแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าแบบเออสลับท่อนไหนร้องกันอะไรเงี้ยก็ไม่ตกใจเพราะว่าเราร้องคนละสไตล์กันอยู่แล้วค่ะอย่างเราร้องในละครเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่เป็นตัวเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เราก็ไม่ลืมในเรื่องของการ ออกสำเนียงให้ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็จะมีอย่างของหญิงเนี่ย วาวาเขาก็จะมาคอยช่วยเรื่องของเพราะเป็นจีนแมนดารินพอดีอะไรเงี้ยเขาก็จะมาคอยช่วยเรื่องของการอัดเสียงการออกสำเนียงต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเข้าฉากกับน้องอีกเป็นฉากแบบว่าน้องมาหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นดีน้องเขาก็ตื่นเต้นเหมือนเป็นการเล่นละครครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ
วันนี้น้องอิงมาครับเลยต้องเขียนบทให้ อวตารเติ้ลลี่จินคือน้องอิงเนี่ยได้เจอกับถิงถิงซึ่งก็มีเติ้ลลี่จินเป็นไอดอลเหมือนกันนะครับบทก็ได้เจอกันแล้วก็ทั้งคู่ต่างก็ให้กำลังใจในการทำงานซึ่งกันและกันซึ่งมันเป็นอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยคือถิงถิงเองก็มาจากเด็กยากจนชนบทนะครับแล้วก็แบบน้องอิงก็บอกว่ามีแรงบันดาลใจคนเดียวกันคือเติ้ลลี่จินก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยอะไรแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยมีพรสวรรค์นะก็เลยบอกว่าให้กำลังใจในการทำงานซึ่งกันและกันอันนี้ต้องเป็นทางคุณนนทพัฒน์คุณเอฟเป็นแบบเป็นคนที่แบบเพียรพยายามที่จะเอาน้องอิงมาเข้าฉากอันนี้ให้ได้พี่ต้อก็บอกว่าดีใจถ้าเกิดจะได้นะแล้วก็ได้จริงๆก็เลยคิดว่าแบบว่าเป็นโชคดีของเราเป็นโชคดีของคนไทยทั้งหมดเลยนะครับเป็นโชคดีของแฟนๆ True ที่จะได้ดูแบบสุดยอดนะครับของนักร้องที่แบบเป็นอวตารเติ้ลลี่จินได้ร้องในปรากฏในละครแล้วก็แสดงในละครของเราด้วยก็เล่นเอาแบบว่าหญิงเองก็ดีตื่นเต้นที่จะได้ร้องคู่กับ น้องอิงนะครับเราจะได้เห็นในละครด้วยนะครับตัวน้องอิงเองบอกว่าอยากปรากฏตัวในละครไทยซึ่งบอกว่าอยากให้คนไทยได้รู้จักด้วยแล้วก็ดีใจที่จะได้เจอแบบ production ของเทียนหมี่มี่ซึ่งแบบตั้งใจเขียนบทมาเพื่อให้การนี้โดยเฉพาะเลยแกดีใจมากหญิงเองก็ดีใจเลยวันนี้ได้ร้องกับอิงนะครับ
我遇见过你，甜蜜这个短甜蜜，是你，是你，梦见的就是你。
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐยาวิเศษกุล ชื่อเล่นชื่อน้องอิงนะคะ ก็ฉายานี้ก็อาจจะเป็น ที่อิงไปประกวด The Voice แล้วเขาก็ บอกกันมาว่าก็เสียงเหมือนนะคะ ก็เลยได้ฉายานี้มา <laughs>
เหมือนนะเหมือนเพราะว่าเติ้งลี่จวินเนี่ยแปลกมากคือตอนก่อนที่จะรับละครเรื่องเนี้ยเราทราบว่าต้องร้องเพลงของเติ้งลี่จวินเนี่ยก็ไปแอบฟังมาก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ร้องเพลงเสียงสูงแต่ว่าเขาเปิดปาก น้อยมากคือเขามี power ข้างในเยอะมากนะคะแล้วก็เก็บลมได้เยอะแล้วก็ เหมือนผู้หญิงเรียบร้อยร้องเพลงอ่ะเขาจะแบบค่อยๆค่อยๆร้องค่อยๆเปิดคำอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่เราแบบกว่าจะถึง hit note นั้นได้อ้าปากก็แล้วก้มหน้าก็แล้วคือแบบว่า เขาเป็นคนแบบเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเจอน้องอิงก็โอ้โฮเขาร้องได้เหมือนมากจริงๆ
ก็ฉากเถียนมิมี่นะคะ ก็ พี่ยาย่าหญิงก็แสดงเป็นถิงถิงนะคะ แล้วอิงก็แสดงเป็นอิง เพราะว่าพี่ถิงถิงเนี่ย ก็ชอบเติ้งลี่จวินมากๆค่ะ เสี่ยกำพลก็เลยเชิญน้องอิงมาแสดงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ถิงถิงมี ความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ถิงถิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในฉากนะคะ ใช่ค่ะ บินตรงมาจากประเทศจีนเลย <laughs> เตรียมตัวก็เป็นครั้งแรกที่อิงได้ถ่ายละครอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นนิดนึง ตื่นเต้นมากๆเลยอยากจะบอกไม่นิดนึงละ ก็คือกลัวเราจะพูดบทผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะเหมือนแบบ ละครนี้ก็ช่วงที่อิงออกมาก็อาจจะมีร้องเพลงเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ โชว์ร้องเพลงในเรื่องก็เป็นเพลงของเติ้งลี่จวินนะคะ ก็ คิดว่าทุกคนคงจะชอบ <laughs>
你问我爱你有多深，我爱你有几分？
เนื้อเพลง ในละครเรื่องนี้อาจจะเป็นมี2เพลงที่สำคัญมากๆ ก็เพลงที่1ก็月亮代表我的心กับเถียนมี่มี่นะคะ ก็เพลง月亮代表我的心เนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เราคิดถึงคนรักคนหนึ่ง แต่ว่าเราก็ใช้月亮แปลว่าพระจันทร์นะคะ พระจันทร์แทนใจฉันมากกว่า ถ้าเป็นไทยนะ ก็ คิดถึงคนรักอย่างเงี้ยค่ะ แต่ฝากให้พระจันทร์แทนใจของฉัน ฝากไปบอกเขาว่าเราคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เถียนมิมี่ก็เป็นเพลงหวานๆอีกเพลงหนึ่งที่ คนไทยทุกคนก็คงรู้จักอะค่ะ ก็ความหมายของเขาก็อาจจะเป็นว่า ในฝันฉันเคยเจอเธอนะ เคยเจอกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ จะติดตามผลงานก็ใน Facebook ก็มีเพจนะคะ หลังกาลาหมู่ Network อะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นที่จีนก็จะมีเหวยบัวกับ ไป่ตู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหมดทุกอย่าง ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ละครเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นแนว จีนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าทุกคนคงจะชอบ นะคะ แล้วก็มีเกี่ยวกับ เรื่องดนตรีเรื่องร้องเพลงด้วย ก็เพราะมากๆเลยค่ะ
我爱你有多深，我爱你有几分？
ก็ เราจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ตั้งแต่ซีนแรกจนซีนสุดท้าย ให้เป็นความทรงจำให้เป็นปรากฏการณ์ที่จะ มอบสิ่งดีๆให้กับคนดูนะครับ เราดีใจที่ละครเรื่องนี้ถ้ามีโอกาสละครเรื่องนี้อาจจะไปฉายให้กับแฟนๆที่ต่างประเทศดูนะครับ เราก็หวังว่าเทียนหมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์นะครับจะเป็นผลงานของคนไทย เป็นผลงานของคนไทย ซึ่งแบบทำความภาคภูมิใจให้กับคนไทยด้วยนะครับ ฝากละครเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ อยากให้ดูตั้งแต่ซีนแรกจนกระทั่งซีนสุดท้ายของละครเรื่องนี้นะครับเทียนหมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์
ก็สำหรับเนี่ยค่ะเทียนมีมี่นะคะรักเธอชั่วนิรันดร์ทางช่อง True for You นะคะก็เหนื่อยกันมากๆนะคะเกือบปีชนปีกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นจำได้ว่าหน้าหนาวก็แล้วหน้าร้อนก็แล้วจนกลับมาหน้าฝนจะเข้าหน้าหนาวอีกแล้วนะคะก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าเรื่องนี้รับรองว่าสนุกนะคะแล้วก็ครบรสยากที่สุดในชีวิตไม่เคยรับ character ตัวไหนยากขนาดนี้มาก่อนร้องไห้แทบทุกวันนะคะทุกวันต้องมีน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
在梦里，梦里梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜，是你，是你，梦见的就是你。
大家好，我是兰嘎拉姆。今天呢，想跟大家分享一下一部电影，叫做《甜蜜蜜》，也是我在泰国拍的，也希望大家能够喜欢，因为这部电视剧呢也会跟邓丽君有关系。然后呢，大家可以关注在8月15号在 True for You 24号电视台，希望大家能够喜欢，期待哦，谢谢。